มาพับกบ เอ้ย พบกับ เอ้ย ถูกแล้ว สี่สหายไร้บ้าน บ้านทุ่งบ้านอ้อบ้านนายาง กราบสวัสดีเจ้า
กราบสวัสดีเจ้าวันนี้ มาพบกับหมู่เฮาเนาะ
สี่สหายหลายบ้าน
สีสหายหลายบ้าน <laughs> เออสู่เดี๋ยวนี้เฮาก็ใหญ่กันแล้วเนาะฟออายุประมาณ18 ปีกันละนี่เฮาก็มาอู้เรื่องที่ว่าอาชีพเนาะมึงเคยเป็นอะหยังเดี๋ยวนะ
แฮอยากเป็นนักร้อง
โอ้เป็นนักร้องปะเนาะอัน
เฮาว่าบ่ได้อ่ะเพราะว่าประเด็นนี้มันโควิด
เป็น เนาะแล้วแบบ
อืม
เอากะ
เออไปเป็นนักร้องเอ้ยเกิดโควิดเอ้ยมันบ่จะได้นี่หรอกสตังค์ก็หายไปคนก็บ่ได้มาแอวเอ้ย
เออ นอกจากจะเป็นนักร้องที่ร้องเพลงลง YouTube เอี้ย
เออแม่นถ้าจะอั้นจะดี
เออเนาะ
มันจะเป็นออนไลน์เออ
เออแม่นจะเลิศกว่า
อืม
ใครเป็นอะหยังนะ เป็นตลกคาเฟ่บ่เป็นนะ
เออไม่รู้
เฮ้ยตลกคาเฟ่มันก็ต้องมีคนดูเยอะ
เออมันต้องมีคนดูเยอะแต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ใช่ชอบฟอแล้วเนาะ
เออ
เออแบบไปฟออย่างอื่นที่แบบถ่ายลง YouTube เอ้ยส่วนมากก็
เออ
เออ
แบบมาตี YouTube เอ้ยจะดีกว่า
เนี่ย
ไหนมึงบอกว่ามึงจะเป็นแคชเชียร์
เนาะ
เออกูอยากเป็นแคชเชียร์
โอ้เป็นบ่ได้ก็สิเอ้เนาะ
ทำไมอ่ะ
โอ้คือเดี๋ยวนี้เขาก็ใจแบบ อะหยัง
เทคโนโลยีมาแทน
เออคิดคิดอ่ะเคยเห็นก็ของห้องอะหยังสแกนต๊บแต๊บอ่ะแล้วมันก็
อืม ส่วนใหญ่
อ๋อโทรศัพท์
แบบ
QR code
เทคโนโลยีสมัยใหม่
เออแม่นเขาก็มาแบบสแกนจึ๊บๆอ่
เออ
บ่แต่ได้ไปกดตังค์อะอย่าง
ะ เป็นบ่ได้หรอก
เยอะ ไม่ต้องพกเงิน
ล้มเลิกล้มเลิก
ล้ม
สด
เออ
เออ
ล้มเลิก
แล้วเป็นแบบอาชีพที่แบบจริงจังยังหาเป็นครูเอ้อเออ
มึงเป็นได้กะ
เดี๋ยว
มันเป็นได้แค่เนาะ
คืออนาคตต่างหน้ามาคุยเยอะดูเหมือนแนวเนาะคุย
เออตอนนี้
อ๋อ
จะนัก
คุณครูคือเยอะกว่าเดิม
เออหาตำแหน่งลงมาได้อะ
เออแม่น
อืม
มันจูก็ยากเลย
แล้วยังไม่คุยอย่าง
อยากเป็นครูคณิตก็จะไปสอนให้เราออนคิดเลขเป็นบ่น่าไปใจเป็นพ่อค้าแม่ค้าอีกอะ
เออดีคิดความคิดดี
เวลาโกงลูกค้าอีกก็จะได้คิดดี
เออ อืม
เออความก็ดี
นะคิงเนอะ
ๆเออนี่เนี่ย
จะไปเป็น ไอ้อย่างเหรอ
เอ้าอีนี่
อันนั้นนะอ๋อแบบ พนักเออมันก็คล้ายๆแคชเชียร์พนักงานที่คิดเงินอ่ะ
ไม่เอา
อืมก็คล้ายๆแคชเชียร์ที่ในธนาสหกรณ์นะ
อ๋อ
อ๋อสหกรณ์
เออเป็นพนักงานจัดของเอียะของเนี้ย
เฮ้ย
เออ เออ
เออ
เออทำไมอ่ะ
ก็เป็นพนักงานจัดของไง
ก็ดี
ก็ดีอยู่ถ้าเขาจ้างมึงน่ะเออ
ถ้าเขามาจ้างมึงก็มีงานทำ
เออก็ใครห้องแบบเดี๋ยวนี้อาชีพมันก็หายไปติ๊กๆเนาะเพราะว่าแบบไอ้อย่างมันก็ทันสมัยไปหมดเอ้เนาะเออเขาก็
อืม
ยัง อย่างเช่นอาชีพที่กำลังจะแหกไปคือ อาชีพอย่าง
ใกล้
อาชีพ
ใกล้นักท่องเที่ยว
เออ
เออใกล้นำ
ไกด์
เพราะว่ามันมามีคนมาเที่ยวช่วงโควิดอ่ะ
เออแม่น
เออแม่
โควิดเดี๋ยวนี้ก็เออ
นักบิน แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตส
เออประเดี๋ยวนี้
เออหายไปติ๊กๆกันเนาะ
โควิด
ว่า
โควิดย้อนโควิดตัวเดียวนี่คือหายไปแบบแล้ว
โควิด
อาชีพหายไปเยอะเลย
อืมแม่นเดี๋ยวนี้ถ้าจะบินน่ะก็ติดปีกบิน <laughs> บึ้ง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 ไปเลยอะเนาะ
เออมึงอู้เต้นอ่ะ
อืม
มันดีแล้ว
มึงว่าแต่ก่อนตอนน้อยๆมึง
เออ
อยากเป็นอย่างอีกอะ
เอาไหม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 
เออเอา
เออสู่ว่าตอนน้อยๆอะสู่ใครเป็นอะหยังกัน
ให้ยักเป็นแอร์โฮสเตสแต่ตอนนี้คือเปลี่ยนแล้ว
แล้วมึงเหรอ
หาใครเป็นสปะเลยพนักงาน สมมติเห็นเขาไข่ควายอ่ะใครเป็นพนักงาน
คืออยากขายตาม
เออเห็นเขาไข่ก๋วยเตี๋ยวก็ใครเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเห็นเขาขายลูกชิ้นก็ขายลูกชิ้นเออไปสปะเออแต่ก่อนมันอยากเนี่ยอย่างก็ยะได้เนาะแต่เดี๋ยวนี้เออ
อืมแต่ประเดี๋ยวนี้ตั้งแต่โควิดมาเขาก็ไม่ได้เปิดการขายเลย
แม่นเดี๋ยวนี้ขายผักละบ่ได้กินหยังอะ5 บาท10 บาทบ่ได้กินหยังสักอย่างอะ
เขาบออกบ้านกัน
เงินก็จะมามี
เออเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นได้น่ะต้องแบบเปิดตีเห็นก็เขาไปส่งอหย่างเนี้ย
อืม อืม
ครับ
Lady Worry
อืมสั่ง
เออ
ไม่เนาะ
อาหารออนไลน์
สั่ง10 บาทกะส่ง 35
เออ
โอ้เป็นเนาะ
ไม่อยากจะอู้ถึงเลยเออ
เออการส่งแปลง
เออน่ากันแบบน้อยเดียวไอ้หนอแต่แบบกาส่งสูงปีดอืมซ้ำกินวันหนึ่งบ่จะกินคาบเดียวกินเป็นสี่ห้าคาบ
สามคาบ
สี่ห้าขับก็ได้เออเผื่อเปิ้
สี่ห้าคาบ
อ๋อ
นหิว
สี่ห้าคาบหมายถึงของเปิ้ลเนี่ยอิง
เออ
อ๋อ
แต่คนทำอาชีพนี่น่าจะได้เงินดีเนาะ
อืมแต่
และยังคิงเหรอ
กูอยากเป็นอย่างกอตีนำทางแน่
ใกล้
เออเออเออ
ปลาเขาไปหลงตาย
ปากดีนี่ ปากบดี
เป็นใกล้มันก็ดีถ้าแต่ก่อนน่ะได้สตังค์นักประโทษได้เป็นสี่ห้าหกหมื่นแต่พอประเดียวกะบ่ค่อยมีใครไปเที่ยวแต่ตั้งแต่วัคซีนมานี่ก็ดีนิดนิดนึง
เริ่มอืม
อืมเดี๋ยวนี้ก็เปิด
เริ่มจะเปิดประเทศละ
แม่นแต่แบบโควิดถ้าโควิดมันมาหายมันก็บ่ได้เนาะอาชีพมันก็จะหายไปติ๊กๆเดี๋ยวนี้เขาใจแมปอะเนาะนำทาง
Google Map
Google Map
Google Map
เออ
GPS
แต่
ไป
ก็เชื่อหือบ่ได้
อืม
บางเตี่ยปลาไปพด
เออพาไปลง
เมดน้ำผีบ้าแหมน้อยขับลงคลอง
แล้วก็บัดเดี๋ยวนี้มาหาคนส่งหนังสือพิมพ์แล้วเนาะ
เออบ่
เพราะมันมีคนอ่านเลย
แม่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาสามารถอ่านได้จาก
อ่านในโทรศัพท์
เออ
อืมมัน
โทรศัพท์
โทรศัพท์
เป็นอีบุ๊กอะ
อ่านได้ในเน็ตเออ
อืม
เนี่ย
เนาะข่าวเดี๋ยวนี้ก็ออกในเน็ตในอย่างทีวีอย่างนี้เนาะ
อืม แล้วนักข่าวข่าวในโทรทัศน์ก็บ่ค่อยมีใครดู
แต่ตอนนี้คือกระดาษหนังสือพิมพ์ก็จะเริ่มแห้ๆไป
อืมหามาหา
แม่น
เพราะช่วงนี้คือไม่เห็นเลย
บ่ได้ละ
อืมคนเราก็บ่ค่อยแบบจะ
อ่านหนังสือจริงๆ
อ่านกันละเออ แม่น
อ่านแล้วมันน่าเบื่อ
เขาอ่าน เขาก็เลยอ่านในโทรศัพท์
เนาะ
เด็กสมัยนี้เขาติดโทรศัพท์กันใช่ปะ
มันง่าย
ติดเกมอีนี่ติดขนาด
อืม
มึงก็ติดมึง
คือเดี๋ยวนี้ถ้าจะเป็นอ่ะเป็น GM เลยแนะนำ
ไออย่าง GM
เล่นเกมเพราะว่ามันจุละอ่อนเนี่ยเติมติ๊กติ๊กพอกูก็เสี่ยงเป็นไร
อ๋อ
ไม่อย่างกับคืนมัน
คือถ้าทำอาชีพนี่คือแบบจะได้สตังค์เยอะนะเนาะสมมุติเป็นคนแบบเออคอยเติมนั่นเติมนี่ให้เขาเนี่ยเอออย่างน้อยก็ได้กำไรจากขั้นน้อยนี่น้อยเอ๊ะแล้วละอ่อนมันแง่ว
เนี่ยเป็นมือไง
สู่กูขอถามกันตอนนี้อาชีพอย่างที่กำลังมาแรงมากเลย
ให้คิดว่า
ไม่ใช่ยัง
ยูทูบเบอร์
พนักงานการตลาดตัวเอง
เออยูทูบเบอร์นี่หนึ่งแหละ
เออพนักงานการตลาดแฮม
แล้วอันตีคนทรงของอะอันนั้นอะเขากินอย่างนั้นนะ
เนี่ย เออ
ฟูแพนด้า
บ้านก็
เออแพนด้า
อย่างพวกนี้
เขาอย่างอ๋อบ้านเฮาห้องอย่างก็มังกี้ฟู้ด
เขา อืมบ้านเขาก็
อันนี้
เออ
มี
มันได้อู้ด
มันทันสมัย
อ๋อ
อืมนั่นกะ
เคอรี่แฟดอย่างแฮม
เออ ซ้ำเดี๋ยวนี้สั่งบาทหนึ่งเปิ้นจนปอเครียดเหี่ยหมดแล้วเนาะสั่งบาทหนึ่ง ก็เก้าเป็นเฮ็ด
สังเกตได้
ของบะตงกปก
ก็ว่า เออ ยังถ้าเราไปเรียนการตลาดอีกก็ดีเนาะเดี๋ยวนี้มันมาแฮงขนาดเลย
อืม
เออการตลาดน่ะเนาะ
แม่นอืม
ถ้าการตลาดระหว่างประเทศตัวก็น่าจะอันนี้เหมือนกัน
แม่นดิจิทัล
อืม
เออเขากึดว่าจะ
เทคโนโลยีสมัยใหม่
เออ
อย่างตะกี้จะเป็นหยังก็
ใกล้
อย่าง
ก็บ่ใจบ่ใจเห็นอันนึง
แคชเชียร์กะ
เอออีนี่ไปเลย
จีเอ้ย
อีอย่างอ๋อ
GM กะ
นักแคสเกมเอี่ย
เออน่าแค่เกมไปจิกะ
มาใจ
จะมาเตอร์เขาข้าม
เอาอี
เอ้ามึงอหย่างเป็นอหย่างนี้มันน่า
เออและแอมเนาะ
เป็นนางงาม
ว่านางงามเดี๋ยวนี้เปิ่นมาเนี่ยเปิ่นบ่เอาแล้ว
บ่ บ่
ดังงานนี่คือตก
อืม
อันนั้นไปแล้วอะ
เออ แบบ
งามบปอ อืม
ความสามารถมันบ่ได้เนาะบ่ได้
อย่าง
และแอมรู้แต่ก่อนขยับเป็นอย่าง
จะเป็นอย่างแอม
เออ อืมนักแสดงมั้ง
นัก
อืม
อืม
แสดงเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยจะนี่แล้วนะเนาะ
แต่เออแต่มันออกกล่องได้บ่กี่คนอะ
มันแต่ก่อน แต่ก่อนมันได้สตังค์นักเนาะแต่บัดเดียวย้อนโควิดตัวเดียวเลยเจ้าเดี๋ยวนี้เออ
ไปเข้า เออ
แฮชแท็กโควิดอันดับหนึ่ง
19
หนังที่จะฉายในโรงยังไม่ได้ไปดูเลย
นั่นฮะ
แม่นเพราะว่าแบบคนเขาแพร่เชื้อไอ้เนาะแล้วแบบมา
เออ อืมโรงหนังน่าจะขาดทุนเนาะหนังหมายถึงหนังของเขาอะ
มันเลยเนี่ยคืออาชีพเดี๋ยวนี้แบบโละไปโละไปอะเนาะ
อืม
เหลือบ่แค่กี่อัน
แล้วก็เลือก
แอดจำบ่มั่นคง
อืมแล้วก็เกิดอาชีพใหม่ขึ้นมาเยอะเลย
แม่น ยังเขาฮ้องอิหยังขอตีค่าจ้างมันแพงๆอ่ะเขาฮ้องอิหยังวิศวะอิหยังหั้นเนี่ย คือมันก็บ่เกี่ยวว่าจะหายไปเนาะแต่มันแปลงนำเอ๊ะบางคนเขาก็บ่จ้างเอ๊ะเนาะ
อ่า
อืมค่าจ้างมันแพง
อืม มันทำให้แบบ หายไปหายไปคนก็อันนี้เนาะบ่ค่อยจะเท่าใดกะ
อาชีพใหม่แล้วก็อาชีพที่ส่งเสริมก็จะเป็นแบบ เก็บผักพื้นบ้านไปขายตามตลาดตลาดตลาด
เออต้องแบบเดี๋ยวนี้หาว่าถ้าบ่ได้ไข่ก็ต้องเอาไปแลกกันกินละ
แลกเปลี่ยน
บ่ค่อย
แม่น
สับเปลี่ยนกัน
จะมีนี่แล้วเนาะบ่ค่อยมีคนขายเอ้าเพราะเขากลัวกันนะเนาะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้คนเขาบ่ค่อยจะไปแย่หยังกันละกึดบ่ออกกึดอาชีพบ่ออก ส่วนมากก็ตำรวจเนี่ยเนาะ
อืม
ตำรวจคร
ตำรวจพยาบาล
ู ทหาร
หมอ
หมอเดี๋ยวนี้จำเป็นขนาดนั้นเนาะ
เออ
อืมแม่น
เพราะว่า
แม่นหายาก
โควิดเอ๊ะ
โควิดก็ต้องรักษาคน
เออ หมอขาดโรงพยาบาล
พยาบาลแฮม
แม่น
อืม
ครัวเครื่องมืออย่างอี้เป็น
หมอบปอะ
กู้ภัยเป็นอะหยังอี้เนาะที่แบบเป็นอาสาสมัครเอ้อเดี๋ยวนี้ก็มาแบบ
ได้ข่าวว่าอยากเป็นพยาบาลเหมือนกัน
อีนี่
เกตบ่ถึง
อีนี่พูดเร็วเนาะพูดดีขนาด
ข่าวเร็วข่าวบ่เร็วข่าวไทยรัฐ
พัฒนาเกมไง
เออถ้าพัฒนาไปจริงๆนี่แบบ
เออ
พัฒนาเกมกับพัฒนาแอป มันข้างหน้าคนก็จะได้
แม่นอันนี้
อ๋อเออ
เทคโนโลยีมากขึ้นไง
แฮแฮเก็ฝันนะอยากที่จะ อย่างก็ สร้างเกมเป็นของตัวเก่าอะ
อืมถ้าสร้างม่วน
แล้วคือเขาโหลดไปเล่นไปเล่นเนี่ย
แล้วเขาก็จะเติม
จะอ่าน
เออ
เหมือนอีนี่มันเติมเกมไง
เขา
เออได้เงินมา
จะไปวกมาหากัน <laughs> คือมันจะได้กับไอ้นี่เนาะสตังค์ได้มาเยอะเออ
เออเขาก็จะได้ตังค์เข้ากระเป๋าติด
เขาหลงอะยัง Free Fire เนาะ
ก็ยังคิงอ่ะ
เติมนะอันนี้PUBG ดูเติมไปกี่บาทบอก
นี่ยกตัวอย่างตัวเก่าแบบนี้
ๆเออแม่
คือมันก็เสี่ยงนักแล้วเนาะเดี๋ยวนี้คือเฮาติดเออ
เออเขาก็ได้เงินดิกๆยังไงมันได้เงินเยอะ
แม่นคนที่เขาสร้างเอ้เนาะเขาแบบได้
อืมนักพัฒนาอะไรอย่างเนี้ย
เนาะ
อย่างสติกเกอร์ลายแฮม
อืมถ้าไข่วาดหูเป็นนะ
เออคนสร้างตัวไหน
อืม
วาดขายในไลน์
แม่นอาชีพนี่คือใจแค่ความสามารถด้านแบบความคิดสร้างสรรค์นี่เนาะ
อืมแม่นวาดหูงามๆนะฮักแล้วเขาก็จะซื้อ
เออนักวาดรูป
แม่น แล้วก็ปัจจัยแบบจะถูกๆเนาะก็แปลงอยู่เอ้ย
อืม
ได้เป็นบ่ฮู้จักกี่บาทอะเนาะ
อืมได้
ได้ตังค์ไว้ใช้ ของตัวเก่า
อืมแล้วก็เปิดคลิปในช่อง
เดี๋ยว
YouTube
แม่น
จะแคสเกมก็ได้จะร้องเพลงก็ได้อย่างเนี้ย
เวลาเข้ามาฝาก เขาฝากโฆษณาอย่างนี้เนาะ
เออแม่นแม่น
โอ้ร้องเพลงน่าจะไม่ได้เสียง
เออ เออแบบว่าสมมุติเฮานี่ไงเฮาทำเป็นช่องยูทูบเบอร์เนาะแล้วก็จะมีแบบ
อ่า
โฆษณาเข้ามาคั่นเนี่ยมันทำให้เรามีรายได้ไงจากการ
คือหาอยากเป็นหลายๆอาชีพมากเลยโดยเฉพาะ
โฆษณา
YouTube ก็อยากเป็นยูทูบ
เออ
อืม
เบอร์
เนาะ
เอาไว้พริกมันเป็นได้
ก็ดีนะ
แม่น
มันตัดต่อคลิปตี
อืมมันอู้ดีเนาะมันจะ
เออ
ปากนะ
ยังเฮา เออ
เออเผาปากนักบ่ได้เลย
ปากนักปากนักแต่ไร้สาระเฮา <laughs> เจ้านี่หลังจากที่เขาจะมาอู้ที่ว่าอาชีพอหย่างที่จะหายไปกับอาชีพอย่างที่มาแฮงเนาะเขาก็ปอไปเพียงตัวอี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอู้นักล่ำไปเดี๋ยววันหน้าจะบ่มีหยังมาอู้กันแหม
อืม อืมเขาจะรำคาญ
เดี๋ยวก็ เอาไว้ปากันวันหน้านะเจ้าวันนี้ก็
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า
เอ๊ะ ยังไม่จบ เราไปดูเบื้องหลังความฮาดีกว่า
กราบสวัสดีนะคะมาพบกับ
สวัสดีค่ะ ตะกี้มึงจะพับกู
มึงอ่ะก็เริ่มคลิปมามันก็เห็นหัวอะไรอย่างเงี้ย
เอาไหม เนาะ อย่างเหรอ
อีเดีย
ขอบคุณสำหรับการรับชมของเรานะคะ